สวัสดีครับ
เป็นอะไรครับ
Corona.
ติดโคโรนา ติดจากใคร ฮะ ติดจากเพื่อนเหรอ
Mhm.
อันนี้ก็โดนกักตัวนะคะ โดนกักตัว โดนขังอยู่ในห้อง <laughs>
Und jetzt sterben.
เดี๋ยวตอนเย็นนะ พ่อกับแม่แล้วก็ฮอลินจะเช็คกันอีกทีนึงว่าติดหรือเปล่านะ อยู่ในห้องนะ เดี๋ยวเอาหนังสือมาให้เรียน เรียนด้วยนะคะ เรียนด้วย
Ich muss nicht, ich bin krank.
Du musst heimgehen in Quarantäne.
Wieso duไม่ได้ครั้ง
Ja, aber mein Bruder.
<laughs> Du bist glücklich อ่ะ ดูเลด
Nein, doch, keine Ahnung.
ก็ดูบอกว่าดูอยากจะติดโคโรนาไม่ใช่เหรอ
Ja, stimmt. <laughs>
ฮะไม่ต้องไปโรงเรียนดูเลดโดนครูไล่กลับบ้าน <laughs>
Hm? Qu'est-ce que tu vas faire? Gehen, aller. Was wirst du machen? En Afrique, à Portugal, en anglais, Angleterre, le pays, en États-Unis, aux États-Unis.